อันยอง วันนี้โรเซ่จะมาสปอยซีรีส์เกาหลี Big Mouth ตอนที่ สาม และที่ สี่ มาเริ่มกันเลย พัสดีเห็นในจอว่าเป็นพระเอกนึกถึงคำพูดของกีจุนที่ว่าพระเอกคือ Big Mouth แล้วเราต้องเอาเงินจากมัน จึงสั่งให้ผู้คุมทั้งหมดหยุดยิง พระเอกก็ไม่ได้ตาย โดนผู้คุมฟาดที่หลัง แล้วกุมตัวไปที่ห้องขัง พัสดีโทรแจ้งกีจุนเรื่องพระเอกจะแหกคุก กีจุนว่าอย่าให้เขาตายเด็ดขาด จับตาดูให้ดี ถ้าได้เงินคืนเขาจะจัดของขวัญชุดใหญ่ให้เลย เช้าวันต่อมา พระเอกคิดว่าคนที่ใส่ร้ายเขาเป็นบิ๊กเมาส์อาจจะไม่ใช่สามคนนั้น ไม่งั้นคงไม่ลงทุนปิดปากขนาดนี้ ตัดภาพมาที่นางเอกได้เริ่มทำงานวันแรกที่แผนกมะเร็ง โรงพยาบาลกูชอน จู่ๆก็โดนรับน้องให้จ่ายยาคนเดียว ในขณะที่คนอื่นไปกินข้าวกันหมด แต่นางเอกรู้ตัว คิดจะขู่เธองั้นหรอ เดี๋ยวก็รู้ว่าเธอทำอะไรได้บ้าง เธอไล่เดินแจกยาให้คนไข้ จนมาเจอคนไข้รายหนึ่งน้ำลายฟูมปาก เธอกดปุ่มฉุกเฉิน รีบปฐมพยาบาลให้ผู้ป่วยรายนี้ ทำให้เขาชีพจรขึ้นมา จนพวกผอ.ยอนมาเห็นเข้า นางเอกโดนผอ.ต่อว่าที่ให้ยาทั้งที่หมอไม่ได้สั่ง นางเอกว่าเธอมีใบอนุญาตการช่วยชีวิตขั้นสูง เธองงว่าตัวเองทำอะไรผิด ทำไมต้องขอโทษ หัวหน้าเลยบอกว่าครอบครัวคนไข้รายนี้ ยื่นขอคำสั่งปฏิเสธการกู้ชีพ คนไข้ชั้นเจ็ดทุกคนมีคำสั่งปฏิเสธการกู้ชีพหมด ต่อให้คนไข้หัวใจหยุดเต้น ก็อย่าทำอะไรทั้งนั้น แล้วบอกให้เธออย่าถามอะไรที่ไม่เกี่ยวกับหน้าที่อีก นางเอกได้เห็นเหตุการณ์ก็เริ่มสงสัย แล้วมาปรึกษาพ่อกับซุนแท ทำไมมีแต่คนไข้แผนกมะเร็งชั้นเจ็ดที่ยื่นคำร้องขอปฏิเสธการกู้ชีพ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับงานวิจัยของศาสตราจารย์ซอที่ตายไป นางเอกทักซุนแทที่ดูใจลอย เขาหยิบคำร้องขอหย่าแบบยินยอมทั้งสองฝ่ายให้เธอ ซุนแทว่าพระเอกต้องการแบบนี้ เราไม่มีทางชนะคดีได้เลย เธอมีแต่ยิ่งลำบาก ส่วนพระเอกยอมทำทุกอย่างเพื่อเมียอยู่แล้ว ซุนแทว่าพระเอกอาจคิดถูก ถ้าไม่ทำแบบนี้ เธอคงโดนตาหน้าว่าเป็นภรรยาบิ๊กเมาส์ทั้งชีวิต นางเอกฉีกใบคำร้องหย่าทิ้ง แล้วว่าจะไม่ยอมหย่า เธอคอยหนุนหลังเขาแทบตายกว่าเขาจะได้เป็นทนาย ด้านพัสดีนั่งนับเงิน บอกผู้คุมให้ปล่อยตัวพระเอกออกจากห้องขังเดี่ยว แล้วเรียกรวมแดนสองทั้งที่เคยเรียกไปแล้ว พอนักโทษทุกคนมา ผู้คุมเรียกหมายเลขนักโทษให้ออกมาข้างหน้า แยกตามระบบชนชั้น พวกนี้เป็นชนชั้นที่หนึ่ง คือพวกที่ทำตามที่พัสดีสั่งทุกอย่าง ไม่ก็จ่ายเงินให้ทุกเดือน ส่วนหัวหน้าห้องเขาเป็นชนชั้นหนึ่งตลอดกาล เขาดูดวงให้กับพัสดี ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่บ้าน หุ้น ลูกๆ พัสดีเรียกหาเขาตลอด แล้วก็มีพวกที่ไม่ได้อยู่ในนี้ตอนนี้ พวกนั้นเป็น วี ไอ พี อยู่เหนือพวกนี้ ขณะที่ไปประจำที่ก็มีนักโทษคนหนึ่งเดินออกมา ว่าพัสดีสูบเงินเขาไปหมดแล้ว มาทำแบบนี้ไม่ได้ ถ้าออกไปได้เขาจะเปิดโปงให้ยับเลย พัสดีสั่งให้ผู้คุมฟาดเขา ว่านักโทษคนนี้เดือนนี้ขาดส่ง พระเอกทนไม่ได้จึงเข้ามาช่วยห้าม ว่ามันผิดกฎหมาย ต้องเคารพสิทธิมนุษย์ พัสดีว่าที่นี่เขาคือกฎหมายและความยุติธรรม นักต้มตุ๋นชอบแทงข้างหลังยังมีหน้ามายกกฎหมายมาพูดอีก พวกชนชั้นสามที่ไม่มีเงินและเส้นสายอย่างพระเอกได้มาทำงานที่บ่อขี้ หัวหน้าแก๊งลูกโซ่เรียกนักโทษคนหนึ่งมาหา เพราะเมียเขานั้นต้องเข้าโรงพยาบาล ต้องการเงินผ่าตัด แล้วสั่งให้ไปทำร้ายพระเอก พอพัสดีเห็นนักโทษคนนั้นหยิบมีดออกมาผ่านจอ รีบสั่งให้ผู้คุมไปที่สนามทันที พอได้ยินเสียงวอ นักโทษคนนั้นวิ่งถือมีดพุ่งมาที่พระเอก เกิดการต่อสู้กัน พระเอกจับปลายมีดไว้จนเลือดออก ผู้คุมก็ได้มาห้ามทันพอดี ทำให้พระเอกรู้ว่าสามคนนั้นไม่ใช่คนที่ทำให้เขาเป็นบิ๊กเมาส์ พัสดีเรียกพระเอกมาคุยที่ห้องพัก พูดเรื่องที่เขาช่วยชีวิตพระเอกหลายครั้ง พระเอกถามว่าเขาต้องขอบคุณหรอ พัสดีบอกให้เขาจ่ายเงินมาให้สักก้อน เงินที่บิ๊กเมาส์ยักยอกมาจากลาลาแคปิตอลสัก ห้าพัน ล้านวอนสิ พระเอกยังนั่งหายใจอยู่ได้เพราะกงจีฮุนเชื่อว่าเขาเป็นบิ๊กเมาส์ ถ้าโดนเปิดโปงวันไหน วันนั้นเป็นวันตายของเขาแน่ พัสดีว่าพระเอกจะไม่ได้ตายคนเดียวหรอก พัสดีถามว่ามีใครได้ดูคลิปอีก เมียและพ่อตาที่ได้ดูคลิป พวกนั้นไม่ปล่อยไว้แน่ พวกเขาจัดการคดีพวกนี้เงียบๆได้ในพริบตา ถ้าจะเล่นละครว่าเป็นบิ๊กเมาส์ ต้องให้พัสดีช่วย แล้วต้องจ่ายเงินรายเดือนมา พระเอกบอกว่าอย่าแตะต้องเมียเขา ไม่งั้นเอาตายแน่ ทั้งจีฮุน ลูกกระจอก พัสดี รวมถึงครอบครัวพัสดีด้วย พัสดีเลยถามว่าคิดว่าตัวเองเป็นใคร พระเอกตอบบิ๊กเมาส์ แล้วว่าเป็นบิ๊กเมาส์จริงๆ ถ้าจ่ายเงินให้ งั้นเขาก็ไม่ใช่บิ๊กเมาส์นะสิ เขาจะแสดงให้เห็นเองว่าทำไมเขาถึงเป็นบิ๊กเมาส์ ด้านนางเอกถูกเรียกให้ไปสอบปากคำเรื่องสามีที่เป็นบิ๊กเมาส์ อัยการถามเธอรู้ว่าพระเอกเป็นบิ๊กเมาส์มานานแค่ไหนแล้ว เธอตอบว่าเขาไม่ใช่บิ๊กเมาส์ เขาเป็นสามีของเธอ เธอรู้จักเขาดีกว่าใครทั้งนั้น ขณะเธอนั่งรอรถเมล์นึกย้อนถึงตอนที่พระเอกมาหา ขณะเธอนั่งก๊งโซจูหลังจากบอกเลิกกับแฟนเก่า พอนางเอกอ้วก เขาขอให้เธอมาคบกัน ลืมผู้ชายคนนั้นไป ตอนนี้เขาเริ่มเตรียมสอบเนติบัณฑิตเพราะเธอเลย เขาอยากประสบความสำเร็จมากกว่าแฟนเก่าของเธอ แล้วค่อยขอเธอคบ นางเอกจับหน้าพระเอกแล้วว่าจะทำยังไงกับหน้าเขาดี หมอนั่นหล่อกว่าเยอะเลย พระเอกว่าเขาจะพยายามนะ ถ้าคบกับเขา เขาจะไม่มีวันทำให้เธอร้องไห้ จากนั้นนางเอกก็ปล่อยโฮออกมา ทั้งสองก็กอดกัน ด้านผอ.ยอนเตรียมตัวจะมีลูกกับท่านนายก แต่เขาบอกให้เธอยอมแพ้เถอะ เขามีแค่เธอก็พอ ด้านพระเอกตอนนี้ทำงานอยู่ที่บ่อขี้ มีเวลากินข้าวแค่สามสิบนาที แต่กับข้าวเหมือนกับข้าวหมาจนกินไม่ลง เขาเลยบอกนักโทษคนอื่นๆว่าเดี๋ยวจะให้กินข้าวจนพุงแตก ให้ยกถังขี้ตามเขามา เขาคิดว่าทุกคนต้องเชื่อว่าเขาเป็น Big Mouth ก่อน เขาถึงจะช่วยนางเอกได้ พวกพระเอกเดินมาเจอกับพวกผู้คุม เขาขอข้าวกิน แต่ผู้คุมว่าถ้าละทิ้งหน้าที่ถือว่าเป็นการแหกคุกนะ แล้วตะโกนให้กลับเข้าไป พระเอกก็สาดถังขี้ใส่พวกผู้คุม มีนักโทษคนอื่นๆมามุงดู พัสดีและพวก วี ไอ พี สามคนนั้นเดินตามมา พัสดีบอกว่าถ้าไม่วางถังลงได้ตายที่นี่แน่ พระเอกยิ้มแล้วกระซิบข้างหูว่า เขาเตือนแล้วนะ คนมองเยอะแยะ ถ้าเขาถอยตอนนี้ พัสดีกับครอบครัวจะเป็นยังไง เขาว่าแค่อยากกินข้าว ข้าวคนจริงๆน่ะ พัสดีบอกผู้คุมให้พวกพระเอกเข้าไป และถอนกำลัง พวกนักโทษพากันเฮ พวกสามคนนั้นก็แปลกใจทำไมพัสดีถึงยอม เขาว่าเขาทำอะไรพระเอกไม่ได้หรอก พระเอกสารภาพแล้วว่าเขาคือ Big Mouth แล้วรายงานไปให้กงจีฮุนทราบแล้วด้วย อย่าให้เขาตกที่นั่งลำบาก นางเอกและซุนแทได้มาเยี่ยมพระเอก ซุนแทปล่อยให้เธอและพระเอกได้คุยกัน เธอเดินไปกอดเขา เขาว่าตัวเขาต้องเหม็นมากแน่ เธอบอกใครส่วนเรื่องกลิ่นกัน เขาถามยังไม่รู้เรื่องที่เขาขอหย่าหรอ เขาไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเธอ เขาไม่มีหวังแล้ว อาจจะเน่าตายในคุก นางเอกถามกลับว่าหากเป็นเธอที่โดนใส่ร้ายจนติดคุก เขาจะทิ้งเธอหรอ เธอรู้ว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้น ถ้าเขาพ้นมลทินจากที่นี่ เธอจะหย่าให้ พระเอกร้องไห้แล้วว่าเขาอาจตายที่นี่ได้ นางเอกเลยว่างั้นเธอจะตายตามเขาไป แล้วปลอบเขาว่าไม่ร้องสิ หน้าหวานๆไปโดนอะไรมาเนี่ย เห็นแล้วใจจะขาดเลย แล้วทั้งสองก็กอดกัน พระเอกถูกจับขังเดี่ยวฐานละทิ้งหน้าที่ เขาคิดว่าต้องรอดเพื่อนางเอกและหาคนที่ทำแบบนี้กับเขา จากนี้ไปเขาคือ Big Mouth ตัวจริง กลุ่มนักโทษบางคนเข้ามาขอบคุณพระเอกที่ช่วยให้มีข้าวกิน พระเอกมีลูกน้องตอนนี้เจ็ดคน เขาให้เจอรี่ไปบอกนักโทษคนอื่นว่า เขาจะทำตามคำขอของนักโทษที่ต้องการ อะไรก็ได้ ให้ไปรับคำขอมา ห้าสิบ ข้อ มีคนขอคำขอมาเพียงแค่สามข้อ เพราะคิดว่าพระเอกหลอกต้ม พระเอกเลยบอกให้นักโทษที่ขอไปรวมตัวกันที่โบสถ์ คนแรกที่เข้ามาหาคือหัวหน้าห้อง เขาขอให้พระเอกช่วยตามหาลูกสาวที่หายตัวไป เขาหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จนไปโดนคดีชนแล้วหนีถึงได้มาอยู่ที่นี่ พระเอกเลยบอกให้เขาจดข้อมูลลูกสาวให้ คนต่อมาคือนักโทษประหารชีวิตไซโคพาธ เขาขอให้ช่วยแม่เขาที่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว และปลูกถ่ายไขกระดูกไปแล้ว แต่กลับมาเป็นอีกต้องปลูกถ่ายอีกรอบ ให้พระเอกช่วยแม่ด้วย พระเอกบอกให้จดชื่อโรงพยาบาล และขอข้อมูลของแม่เขา ด้านนางเอกพยายามถามคนในโรงพยาบาลเกี่ยวกับงานวิจัยของศาสตราจารย์ซอ พ่อได้มาหานางเอกที่โรงพยาบาล ทั้งสองคุยเรื่องที่คนไข้ที่พ่อนัดเจอ ต่างขอบคุณศาสตราจารย์ซอที่ช่วยรักษา ว่ามีฝีมือแถมใจดี นางเอกคิดว่าเขาไม่น่าลอกงานวิจัยคนอื่น งานวิจัยนั่นต้องเกี่ยวกับเรื่องสำคัญแน่ ผอ.ยอนเรียกนางเอกไปพบ ถามเรื่องที่นางเอกมีสามีเป็นบิ๊กเมาส์ อยากให้นางเอกลาออกโดยสมัครใจ นางเอกตอบกลับว่าจนกว่าศาลจะตัดสิน อย่าทำเหมือนเขาเป็นอาชญากร ต่อให้พิพากษาแล้ว ตามกฎหมายแรงงาน จะลาออกไหมขึ้นอยู่กับเธอ ผอ.เลยบอกให้เธอกลับไปทำงาน แต่นางเอกกลับถามเรื่องศาสตราจารย์ซอถูกฆ่าเพราะงานวิจัย นายกเทศมนตรีสามีผอ.เป็นคนจ้างสามีเธอมาทำคดีนี้ แล้วคดีนี้ทำให้สามีเธอถูกหาว่าเป็นบิ๊กเมาส์ เธออยากรู้ว่างานวิจัยอยู่ที่ใคร ผอ.ว่าเสียเวลาเปล่า ไม่มีงานวิจัยอะไรนั่นหรอก คดีเขาทำให้โรงพยาบาลนี้เสียหายมาก จนตอนนี้เพิ่งฟื้นตัวได้ จะฟื้นฝอยหาตะเข็บอีกทำไม พอนางเอกออกจากห้องก็เจอกับญาติคนไข้ ขอร้องให้ช่วยสามีเธอ จะย้ายโรงพยาบาลก็ไม่ได้ พวกเขาช่วยอะไรสามีเธอไม่ได้เลย พวก วี ไอ พี สามคนนั้น คุยเรื่องจ้างพัสดีสามร้อยล้าน เพื่อให้เปิดทางในการปิดปากพระเอก ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น พวกเขาจะหานักแสดงมาจัดการแทน แล้วก็เป็นนักโทษที่เคยแทงพระเอก ถูกส่งมาอยู่ห้องเดียวกัน เขาแกล้งขอโทษและขอเป็นลูกน้อง นักโทษคนนี้แอบลุกมาตอนดึก พระเอกยังไม่หลับก็กำมีดไว้แน่น คิดว่าพวกนั้นส่งมา พัสดีต้องมีส่วนรู้เห็นด้วยแน่ วันต่อมา พัสดีบอกให้หน่วยแพทย์เตรียมรับเหตุฉุกเฉิน แล้วให้ซ่อนหน่วยลาดตระเวนด่วนไว้ ให้แทงทีเดียวพอ ห้ามซ้ำสองเด็ดขาด พอถึงผู้คุมก็ล็อกประตูไว้ แล้วจากไป พวกนั้นหยิบอาวุธมาแทง เกิดการต่อสู้รุนแรง แล้วพวกนั้นก็ถือมีดพุ่งไปที่พระเอก เจอรี่เข้ามาช่วยไว้ทัน แต่จริงๆแล้วพวกนี้เป็นเพียงแค่เหยื่อล่อ ตัวจริงที่ต้องแทงพระเอกคือนักโทษประหารชีวิตไซโคพาธ เขาเดินถือมีด แต่หัวหน้าห้องเข้ามาขวางรับมีดแทนพระเอก จนตัวเองโดนแทงซะเอง พระเอกเตะหน้านักโทษประหารชีวิตไซโคพาธ แล้วรีบไปดูหัวหน้าห้องที่ถูกแทงหน้าท้อง พัสดีเห็นงั้นก็บอกให้หน่วยลาดตระเวนเข้ามาทันที พวกเขากุมตัวนักโทษในนั้นไว้ พัสดีเข้าไปเยี่ยมหัวหน้าห้องที่ห้องพยาบาล แล้วถามเขาว่าไม่เห็นดวงว่าตัวเองจะโดนแทงเลยเหรอ ถ้าไม่สร้างปัญหาชีวิตก็สุขสบายแล้ว ทำไมต้องไปเข้าข้างพระเอก หัวหน้าห้องก็เรียกเขาไปกระซิบ ด้านพระเอกและเจอรี่ได้ถูกปล่อยตัวออกจากห้องขังเดี่ยวก่อนอีกฝ่าย พวกนักโทษ วี ไอ พี ด่าที่พัสดีไม่ยอมทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ถ้าปล่อยไว้พวกนั้นคงตีกันจนพระเอกตายแล้ว พัสดีว่าอุตส่าห์ตามเช็ดตามล้างให้ ถ้ามันไม่จบแค่พระเอกตายล่ะ ถ้ามีคนตายในเหตุแทงกัน ใครจะรับผิดชอบ ถ้ากรมราชทัณฑ์เข้ามาสอบสวน พวกเขาทั้งสามคนก็จบเหตุไปด้วย พวกนั้นเลยว่าให้แล้วกันไป อย่าให้กงจีฮุนรู้เรื่องพอ พัสดีว่าคนรู้กันนะคุกแบบนี้ คิดว่าจีฮุนไม่มีเส้นสายหรอ ดูกึนว่าถ้าจีฮุนรู้เราก็จะไม่มีวันฆ่าพระเอกได้ แชบมถามว่าอยากได้เพิ่มเท่าไหร่ มาเพื่อต่อรองละสิ พัสดีว่าประตูมันเคยเปิดมาครั้งหนึ่งแล้ว ถ้าสถานการณ์มันเป็นใจ เขาก็เปิดให้ใหม่ได้อยู่แล้ว พวกนั้นก็พากันหัวเราะ ด้านนางเอกฉีดยาให้คนไข้จู่ๆคนไข้ก็ชัก จนโดนต่อว่าที่ทำงานพลาด เธอว่าทำตามคำสั่งเลย ฉีดยา สอง มิลลิกรัม แต่ในคอมเขียนไว้ว่า หนึ่ง มิลลิกรัม เธอจึงโดนต่อว่าว่าไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นพยาบาล เธอเลยเปิดรูปคำสั่งที่ถ่ายไว้ก่อนออกตรวจ คำสั่งเขียนไว้ว่า สอง มิลลิกรัมจริงๆ บอกให้เช็คกล้องวงจรปิด มาดูกันว่าใครกันแน่ที่มีคุณสมบัติพอ และเอาชีวิตคนไข้มาล้อเล่น จู่ๆประชุมสัมมนาก็เริ่มพอดี ทุกคนเลยแยกย้าย นางเอกถามพยาบาลอีกคนว่าหัวหน้าพยาบาลสั่งให้เธอทำหรอ เธอตอบว่าไม่รู้เรื่อง พอถึงช่วงถามตอบในงาน ผอ.ยอนเปิดให้ถามคำถาม นางเอกยืนขึ้นแซงคิวแล้วบอกว่าเธอมีงานวิจัยของศาสตราจารย์ซอที่ตายไป เธอโทรบอกพ่อ เพราะว่าเบาะแสอะไรก็ไม่มี โยนเหยื่อไปแล้ว คิดว่าคงมีคนมาติดเบ็ดบ้าง ขณะกลับบ้านมีผู้ชายแอบตามเธอ เธอบังเอิญเจอกับพ่อ จู่ๆท่านนายกโทรหาเธอเพื่อนัดพบพรุ่งนี้ เพราะว่าเธอมีงานวิจัยของศาสตราจารย์ซอ เธอบอกพ่อแล้วว่าต้องมีคนติดเบ็ด พระเอกไปเยี่ยมหัวหน้าห้อง เขาขอโทษที่เป็นเพราะเขาแท้ๆ หัวหน้าห้องว่า Big Mouth ต้องไม่ขอโทษใครง่ายๆ แล้วว่าตอนมีดเสียบเข้าไป เขาแอบกังวลขึ้นมาแวบหนึ่ง ว่าถ้าพระเอกเป็นตัวปลอม และทำตามคำขอไม่ได้ เขาก็ตายเปล่านะสิ แล้วถามพระเอกให้บอกมาตรงๆ ว่าคือ Big Mouth จริงหรอ พระเอกมองหน้าแล้วตอบว่าเขาคือ Big Mouth เขาว่าต้องตามหาลูกสาวหัวหน้าห้องให้เจอแล้วแหละ อุตส่าห์เสี่ยงชีวิตรับมีดแทนเขา ตัดภาพมาที่ห้องขังเดี่ยว นักโทษคนนั้นที่ถือมีดแทงพระเอกได้ผูกคอตายแล้ว พัสดีถามว่าพระเอกทำใช่ไหม มันแขวนคอตายในห้องขังเดี่ยว ฆ่าตัวตายที่นั่นไม่ง่ายนะ พระเอกตอบฆาตกรรมไม่ยากกว่าหรอ พัสดีกลับรู้สึกแปลกที่คนที่พยายามฆ่าพระเอกดันมาตายไปแบบนี้ นายกมาเจอนางเอก ถามว่าเธอมีงานวิจัยศาสตราจารย์ซอจริงหรอ นางเอกสารภาพว่าเธอกำลังตามหาเหมือนกัน เธอต้องการความช่วยเหลือ แล้วว่านายกลากสามีเธอมาพัวพันกับคดีนี้ นายกถามว่ายังเชื่อใจสามีอยู่หรอ นักต้มตุ๋นตัวจริงจะหลอกคนใกล้ตัวก่อน เธอว่าสามีเธอไม่ใช่บิ๊กเมาส์ แล้วถามเรื่องคำสั่งปฏิเสธการกู้ชีพ โรงพยาบาลบังคับให้ญาติคนไข้มะเร็งเซ็น มีจ่ายเงินให้ด้วย เธอว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับงานวิจัยศาสตราจารย์ซอ เลยถามว่าเคยได้ยินเรื่องงานวิจัยจากผอ.บ้างไหม นายกถามว่าเธอสงสัยภรรยาเขาเหรอ เขาเลยว่านางเอกเข้าใจผิดแล้ว เธอไม่รู้หรอก นางเอกถามว่าเขาแน่ใจได้ยังไง นายกนึกถึงคำพูดนางเอกตอนโดนสอบปากคำครั้งนั้น แล้วตอบว่าเพราะเธอคือภรรยาของเขา เขารู้จักเธอดีกว่าใครทั้งนั้น บอกให้นางเอกกลับบ้านดีๆ ด้านพระเอกคิดว่าการตายของนักโทษคนนั้นอาจเป็นฆาตกรรม ขณะเขาออกกำลังกาย เขาสงสัยทำไมจู่ๆหมอนั่นถึงฆ่าตัวตาย กงจีฮุนเรียกพระเอกมาเจอ พระเอกถามว่ามาทำไม จีฮุนบอกให้เขาคืนเงินลงทุนแสนล้านจากลาลาแคปิตอลมาได้ไหม พระเอกถามทำไมคิดว่าเงินอยู่ที่เขา จีฮุนว่ากล้าแตะต้อง เอ็น อาร์ Forum ได้ยังไง เขาให้พระเอกบอกชื่อลูกค้าที่ Big Mouse ขายยาให้มาห้าราย โดยเริ่มจากขาประจำก่อน แต่พระเอกก็เงียบไป จีฮุนเลยถามว่าจำไม่ได้หรอ ทำบัญชีรายชื่อไว้ขนาดนั้น พระเอกว่ากฎของเขาคือขายยาแต่ไม่ขายลูกค้ากิน จีฮุนก็หัวเราะ และว่าสุดสัปดาห์นี้จะมาอีก ถ้าเกิดพระเอกบอกชื่อลูกค้ามาไม่ได้ เขาจะรู้ทันทีว่าพระเอกเป็นตัวปลอม แล้วพระเอกได้ตายจริงแน่ ระหว่างกลับห้องขังพระเอกอยู่กับผู้คุมสองคนเลยต่อยผู้คุมจนสลบ ค้นเอามือถือโทรหานายก พูดเรื่องเงินที่บิ๊กเมาส์เอาไปเป็นของจีฮุน คนที่ทำให้พระเอกเป็นบิ๊กเมาส์ไม่ใช่จีฮุน แต่เป็นบิ๊กเมาส์ตัวจริง มันไปแตะเงิน เอ็น อาร์ Forum เลยรับมือไม่ไหว ใช้เขาเป็นเหยื่อล่อ เขาว่าบิ๊กเมาส์มีบัญชีค้ายาอยู่ พระเอกต้องการความช่วยเหลือ กงจีฮุนได้รายชื่อจากอัยการ ถ้าเขาไม่บอกรายชื่อภายในอาทิตย์นี้ห้าราย เขาได้ตายจริงแน่ นายกก็กดวางสาย แล้วสั่งให้ลูกน้องสะกดรอยตามอัยการชเวและจีฮุน ว่าทั้งสองคนเกี่ยวข้องอะไรกัน หมอและผู้คุมเข้าไปรายงานพัสดีว่านักโทษสองคนที่โดนขังเดี่ยวตอนทำร้ายพระเอก หวาดกลัวรุนแรงมาก สงสัยว่าจะเป็น พี ที เอส ดี ด้วย นักโทษสองคนและนักโทษประหารชีวิตไซโคพาธได้มากินข้าวร่วมโต๊ะกัน จู่ๆนักโทษสองคนนั้นก็เริ่มชัก น้ำลายฟูมปาก สุดท้ายก็เสียชีวิตลง พระเอกคิดว่าบางทีบิ๊กเมาส์อาจอยู่ในนี้ ตำรวจและเจ้าหน้าที่ชันสูตรได้เข้ามาพิสูจน์หลักฐาน คาดว่าน่าจะโดนโพแทสเซียมไซยาไนด์ เป็นไปได้ว่าจะถูกฆาตกรรม ตำรวจจึงขอดูกล้องวงจรปิด พอดูกล้องกลับเห็นนักโทษสองคนนั้นกินไซยาไนด์เข้าไปเอง เป็นการฆ่าตัวตายจริงๆ เจอรี่ว่าจะถามพระเอกเรื่องพวกที่ตายในโรงอาหาร ผู้คุมได้เข้ามาค้นทั่วห้องพระเอกแต่ไม่เจออะไร พัสดีพูดกับพระเอกว่าพวกที่หาเรื่องเขาทุกคนฆ่าตัวตายกันหมดเลย โชคดีที่กล้องวงจรปิดจับภาพพวกมันกินยาตายได้ ไม่งั้นพวกนักโทษที่นี่คงยกเขาเป็นศาสดาแล้ว พระเอกถามว่าพวกนั้นกลัวอะไร ขนาดต้องฆ่าตัวตายหนีกันหมด พัสดีบอกว่าอย่าประเมินตัวเองสูงไปหน่อยเลย พระเอกเนี่ยนะบิ๊กเมาส์ก็แค่ทนายกระจอกไร้น้ำยาที่ดวงซวย คงกลัวจะโดนกระทืบถ้าไม่แกล้งเป็นบิ๊กเมาส์ พัสดีเดินไปกระซิบข้างหูพระเอกแล้วพูดว่าเหลืออีกสี่วัน ถ้าพระเอกบอกชื่อคนขายยาให้ได้เขาจะเชื่อจริงๆ แต่ถ้าบอกชื่อมาไม่ได้ เขาได้ตายอยู่ในนี้แน่ แบบไม่มีใครรู้เลย กงจีฮุนไปพบตัวพ่อของลาลาแคปิตอล ก็เจอกับผอ.ยอน จีฮุนโดนปฏิเสธให้เข้าพบ โดนบอกให้ไปเอาเงินแสนล้านมาคืนก่อน จีฮุนถูกนัดให้ไปทานมื้อค่ำกับนายก หัวหน้าพรรคเสียงข้างมาก และเลขาธิการไว้ จีฮุนรู้ว่านายกจะมาเล่นการเมืองกับพวกคนใหญ่คนโต เขาได้มาทานข้าวตามคำสั่งและพาซึงแทมาด้วย จีฮุนได้ไปเจอกับนายกที่ห้องน้ำ เขาไม่พอใจที่นายกล้ำเส้น โดยไม่ปรึกษาสักคำ นายกว่าเคยบอกจะไม่เป็นนายกต่ออีกสมัย จีฮุนว่าถ้าไม่มีพวกเขา นายกก็ไม่ต่างอะไรจากข้าวหมาหรอก เขาดันอัยการที่ไม่มีหัวนอนปลายแถวเข้ามาในสำนักงานอัยการกลาง แล้วใช้สื่อดันจนเป็นนายกเทศมนตรี ตอนนี้คิดจะเป็นหมาป่าเดียวดายงั้นหรอ นายกว่าช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งเขาเป็นหุ่นเชิดให้จีฮุนโกยเงินไปตั้งเท่าไหร่ เขาเอียนเต็มทน ทั้งสองมีเรื่องชกต่อยกัน แต่ซึงแทได้มาห้ามไว้ พอนายกเดินออกไป จีฮุนบอกซึงแทว่าถ้าเรื่องที่นายกทรยศแดงขึ้นมา นายกเตรียมโบกลาการเมืองได้เลย ด้านนางเอกรู้สึกว่ามีคนแอบตามเลยถ่ายรูปส่งบอกพ่อ แล้วไปหลบที่ห้องน้ำ พ่อใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าจับตัวคนที่ตามเธอ เปิดหน้ามาเป็นเลขาของท่านนายก ด้านนายกดูรูปของจีฮุนกับอัยการชเว นางเอกโทรหาเขาว่าถ้าไม่รีบมาอธิบายจะจับเลขาส่งตำรวจแน่ ก่อนไปนายกได้เปิดเซฟแล้วจำรายชื่อลูกค้าในสมุดไว้ นายกว่าที่สะกดรอยตามเผื่อจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับนางเอก เขายื่นซองแล้วบอกฝากให้พระเอกที พระเอกขอมา นางเอกและซุนแทได้ไปเยี่ยมพระเอก เธอยื่นซองที่มีรายชื่อลูกค้าให้เขา เขาเลยโทรหานายกเพื่อยืนยันเรื่องรายชื่อ ถามนายกว่าทำไมถึงเปลี่ยนใจ นายกว่าถ้าพระเอกเป็นบิ๊กเมาส์จริงๆคงไม่ขอให้เขาช่วยหรอก พระเอกขอบคุณเขาว่าจะไม่ลืมบุญคุณเลย พระเอกกอดนางเอก บอกเธอว่าพอจัดการเรื่องด่วนได้แล้ว เขาจะอธิบายให้ฟัง ถ้าเกิดอะไรขึ้นให้ไปหานายก เขาเป็นคนเดียวที่จะอยู่ข้างเรา ด้านจีฮุนคุยกับอัยการชเวว่ารายชื่อลูกค้าที่นายกมีเป็นของปลอมที่เขาเขียนขึ้น เขาอยากรู้นายกจะเอาไปใช้ที่ไหน เขารู้สึกเหมือนจะได้ยินจากปากพระเอกเลย เขารู้ที่นายกจ้างพระเอกมาเป็นทนาย พระเอกก็เพิ่งโทรหานายกจากเรือนจำด้วย ถ้าพระเอกพูดชื่อปลอมออกมาแล้วก็ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ถ้ารุ่นพี่เขาได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม เขาจะดันอัยการชเวให้เป็นหัวหน้าอัยการเอง นักโทษคนอื่นๆมีการพนันกันว่า ระหว่างบิ๊กเมาส์กับพวกสามคนนั้นใครจะชนะ ให้กำจัดพวก วี ไอ พี ในหนึ่งเดือน แล้วเหลืออีกแค่สิบวัน เจอรี่เป็นคนเปิดรับแทง เขาถูกผู้คุมกระทืบตี เขาสารภาพกับพระเอกว่าเอาชื่อพระเอกไปหากิน พระเอกมองบัตรโดยสารพวกนี้ก็รู้ แชบมคุยกับพระเอกว่าคนอื่นๆว่าพระเอกจะจัดการพวกเขาได้ภายในหนึ่งเดือน คะแนนตอนนี้หกต่อสี่ พวกเขานำอยู่ ดูกลืนว่าคนอื่นก็รู้สินะที่พระเอกเป็นตัวปลอม พระเอกให้เจอรี่ไปบอกพวกที่เลือกบิ๊กเมาส์ว่าคราวนี้ชนะเป็นกอบเป็นกำแน่ พัสดีมาเห็นพอดี แชบมถามพระเอกเรื่องมีนัดกับกงจีฮุนพรุ่งนี้ ว่าเขาขุดหลุมฝังตัวเอง แชบมท้าให้พนันกัน โดยเขาพนันร้อยล้านว่าพระเอกไม่รู้ แต่พระเอกพนันสามร้อยล้านว่าเขารู้รายชื่อ แชบมก็ตกลง และให้พัสดีเป็นเจ้ามือ นายกและจีฮุนได้มาเจอกันที่แกลเลอรี่ จีฮุนชวนนายกไปหาพระเอกด้วยกัน เพราะวันนี้พระเอกจะบอกรายชื่อคนที่ซื้อยา นายกว่าไม่สน จีฮุนว่าพระเอกพนันกับแชบมสามร้อยล้าน เหมือนว่ามีใครหนุนหลังอยู่เลย นายกว่าถ้าเป็นบิ๊กเมาส์จริงคงให้รายชื่อกับจีฮุน แต่จีฮุนกลัวว่าพระเอกจะพูดชื่อผิดขึ้นมานี่สิ รายชื่อที่นายกมีเป็นของปลอมที่เขาเขียนมั่วๆลงไป เขาหวังว่าพระเอกจะไม่เอ่ยชื่อที่เขาเขียนไป เสร็จแล้วนายกรีบโทรหาพัสดี แต่เขาไม่รับเลยสักสาย และผู้คุมก็เรียกพระเอกให้ออกไปว่ามีคนมาเยี่ยม นักโทษคนอื่นๆก็พากันตะโกนเรียกชื่อเขาว่าบิ๊ก เรื่องราวในตอนที่สามและที่สี่ก็จบลงเพียงเท่านี้ กำลังเข้มข้นเลยค่ะ ฝาก subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ